สวัสดีค่ะ ครูดาว Love Creator ค่ะ พร้อมที่จะมาแบ่งปันความรู้ เพื่อให้คุณได้พบกับความรักกับคลิปดีๆทุกๆศุกร์เสาร์และอาทิตย์ค่ะ วันนี้นะคะ ครูดาวจะมาพูดถึงกับการสัมผัสค่ะ การสัมผัสนั้นนะคะสำคัญมากๆค่ะ ในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างผู้หญิงและผู้ชาย มีใครเคยอ่านหนังสือ Five Love Languages ของ Gary Chapman บ้างไหมคะ หรือเรียกว่า 5 ภาษารักนะคะ ซึ่งในหนังสือเล่มนี้ก็เป็นหนังสือที่ดีมากๆเลยนะคะ ครูดาวเคยสรุปหนังสือหรือพูดถึงเกี่ยวกับหนังสือนี้นานแล้วตั้งแต่เริ่มทำเพจใหม่ๆนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากให้ครูดาวนำมาพูดใหม่นะคะ หรือมาทำคลิปใหม่ก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกครูดาวได้เลยนะคะ เดี๋ยวกลับมาทำให้ค่ะ ครูดาวได้อ่านหนังสือเล่มนี้นะคะ เมื่อประมาณ 5 ปีก่อนนะคะ แล้วเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆค่ะ ที่เราทุกคนนะคะต้องรู้เรื่องภาษา 5 ภาษารักนี้นะคะ และการสัมผัสนะคะก็ถือเป็นภาษารักจากทั้ง 5 ภาษานั้นนะคะ ซึ่งครูคิดว่านะคะ ภาษารักอันนี้นะคะ เป็นภาษารักอันดับหนึ่งสำหรับคุณผู้ชายเลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ ครูดาวจะมาบอกถึง 5 จุดสัมผัสนะคะ ที่จะทำให้เขาหลงรักคุณนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ข้อ 1 นะคะ การลูบมือและแขนด้านบนค่ะ อย่างเช่นนะคะ การใช้นิ้วนะคะ ทั้ง 5 ของคุณนะคะ ค่อยๆลูบเบาๆบนด้านมือของเขานะคะ แบบนี้นะคะ หรือก็ลูบแขนด้านบนของเขาแบบนี้นะคะ เบาๆนะคะ ซึ่งการสัมผัสแบบนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะทำได้ทันทีนะคะ คุณเป็นการแสดงถึงความรักความห่วงใยของคุณที่มีต่อเขานะคะ ทั้งในเวลาที่คุณทั้งสองรู้สึกดีหรือมีความสุข หรือเป็นการสัมผัสมือนะคะ การลูบแบบนี้นะคะ การลูบมือแบบนี้นะคะ เป็นการให้กำลังใจอีกฝ่ายหนึ่งในการ support นะคะ เวลาที่เขารู้สึกไม่สบายใจหรือเวลาเขารู้สึกไม่ดีนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ควรจะทำมากๆเลยค่ะ ข้อ 2 นะคะ ใช้มือสัมผัสด้านหลังหัวและผมนะคะ การใช้นะคะ นิ้วมือนะคะ ค่อยๆลูบด้านหลังหัวของเขานะคะ หรือผมของเขานะคะ แล้วครูก็เชื่อว่าการสัมผัสการลูบแบบนี้ การสัมผัสผมแบบนี้นะคะ ใช้ได้ดีทั้งผู้หญิงคุณผู้ชายเลยนะคะ ครูดาวก็ชอบเหมือนกันนะคะ ทำให้เรารู้สึกดี รู้สึกเคลิ้มนะคะ คิดถึงเวลาแมวอะค่ะ เราชอบลูบหัวแมว เขาจะแบบว่าทำหน้าตาเคลิ้ม รู้สึกสบาย รู้สึกรีแลกซ์มากเลยนะคะ โดยเฉพาะยิ่งเวลาเขาขับรถนะคะ หรือนั่งอยู่ใกล้ๆ คุณอาจจะดูหนังกันอยู่นะคะ คุณก็สามารถที่จะใช้มือค่อยๆลูบหัวเขานะคะ หรือลูบผมเขาแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือจะแบบว่านวดเบาๆนะคะ เขาจะชอบมากๆเลยค่ะ ส่วนข้อที่ 3 ค่ะ บริเวณใบหูนะคะ ใบหูนะคะ หรือติ่งหูนะคะ พร้อมกับกระซิบเบาๆว่าฉันรักคุณนะคะ คุณน่ารักจัง คุณเซ็กซี่จังนะคะ แล้วก็การสัมผัสบริเวณใบหูเบาๆอย่างนี้นะคะ พร้อมด้วยคำพูดดีๆนะคะ จะทำให้เขารู้สึกแบบว่า โอ้โห ทั้งฟิน ทั้งได้ความรู้สึกที่ดี ทั้งรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ถูกรักนะคะ คุณรักเขาจังเลยนะคะ หรือจะใช้นะคะ ริมฝีปากของคุณ ขบใบหูเขาเบาๆนะคะ เหมือนกับหมั่นเคี้ยวอะไรอย่างเงี้ย เล่นกับเขาแบบนี้ เขาจะรู้สึกแบบว่า โอ้โห <laughs> ชอบมากๆเลยนะคะ ย้ำนะคะเบาๆนะคะไม่ทำแรงนะคะ ข้อ4นะคะ บริเวณช่วงคอนะคะ คอด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ หรือว่าก็ข้างๆตรงนี้นะคะ ใช้มือของคุณนะคะ ค่อยๆลูบสัมผัสเขาแบบนี้นะคะ แล้วก็หรือจะนวดคอด้านหลังตรงนี้ก็ได้ค่ะ หรือจากด้านหลังมาด้านหน้า ด้านหน้าไปด้านหลังจนไปตรงถึงข้างๆตรงนี้ก็ได้นะคะ เขาจะรู้สึกผ่อนคลายมากๆเลยค่ะ ส่วนข้อที่5นะคะ บริเวณใบหน้าตรงนี้นะคะ บริเวณใบหน้าตรงนี้นะคะ หรือตรงช่วงกรามตรงนี้นะคะ ก็ให้คุณยืนด้านหน้าของเขานะคะ แล้วก็เอามือของคุณค่อยๆลูบใบหน้าของเขานะคะ มองตานะคะ แล้วก็สัมผัสรูปตรงกรามตรงนี้นะคะ ลูบไปมานะคะ เบาๆนะคะ แล้วก็พร้อมสบสายตากับเขานะ โอ้โห จะเป็นฉากที่โรแมนติกเหมือนในหนังเลยนะคะ และนี่ก็เป็น 5 จุดสัมผัสนะคะ ที่ทำให้เขารักคุณนะคะ ถ้าลองไปทำแล้วได้ผลยังไงก็มาอัปเดตให้ครูดาวได้รู้ด้วยนะคะถ้าชอบคลิปแบบนี้อีกนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูดาวทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากครูดาวนะคะ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามนะคะ หรืออยากจะพูดคุยกับครูดาว หรือมีคำแนะนำอะไรในการทำคลิปในครั้งต่อไปก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างเลยค่ะ นอกจาก YouTube แล้วนะคะ ครูดาวยังมี Facebook Instagram แล้วก็ TikTok นะคะ ให้ทุกคนได้ติดตามครูดาวได้หลายๆช่องทางเลยนะคะ แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ แต่ว่าช่องเมนก็อยู่ที่ YouTube แล้วก็ Facebook นะคะ ถ้าใครชอบอ่านโพสต์นะคะ หรืออ่านบทความก็ติดตามไปที่ Facebook ค่ะ แล้วก็ครูดาวก็จะนำมาโพสต์ใน YouTube ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูดาว Love Creator นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ ขอให้สมหวังกับความรักค่ะ สวัสดีค่ะ
I can't help but feel good. I can't help but feel fine. Everything is in its place and everything is mine. I can't help but feel good.